พาไปดูคลิปลับที่รัสเซียไม่เคยเปิดเผยที่ไหนก็เป็นคลิปในส่วนของการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์นะคะซึ่งเป็นการทดสอบตั้งแต่ปี 2504 ในช่วงสงครามเย็นค่ะสำนักงานพลังงานปรมาณูของรัสเซียเผยแพร่สารคดีความยาว 40 นาที ผ่าน channel ใน YouTube เนื่องในโอกาสครบรอบ 75 ปีของอุตสาหกรรมนิวเคลียร์รัสเซียเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2504 ค่ะ กับภารกิจทดลองระเบิดนิวเคลียร์ RDS 220 หรือซาบอมบา ที่พัฒนาโดยกองทัพรัสเซีย เพื่อมาแข่งกับระเบิดไฮโดรเจนของกองทัพสหรัฐ ในช่วงที่สงครามเย็นกำลังร้อนระอุค่ะสำหรับการทดสอบมีขึ้นบริเวณ Arctic Circle ระเบิดลูกนี้มีน้ำหนัก 26.5 ตันยาว 8 เมตรหลังถูกจุดขึ้นไปเหนือทะเลเบรนเป็นเวลา 40 วินาที เมฆควันก็พุ่งขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศเหนือหมู่เกาะในอาร์กติก ควันเนี่ยพุ่งขึ้นไปเป็นรูปดอกเห็ดสูง 60-65 กิโลเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 90 กิโลเมตรค่ะซึ่งเราบอกว่าผ่านมาเกือบจะ 60 ปีไม่เคยมีการเปิดเผยคลิปนี้มาก่อนนะคะก็ถือเป็นระเบิดอานุภาพรุนแรงที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะปลดปล่อยพลังงานราว 50 เมกะตัน เท่ากับระเบิด TNT 50 ล้านตัน พลังรุนแรงกว่า Little Boy ระเบิดนิวเคลียร์ที่ถล่มเมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่นถึง 3,333 เท่านะคะ พลังของระเบิดซาบอมบาลูกนี้ทำลายอาคารส่วนใหญ่ในเมืองเซเบอร์นีห่างจากจุดทิ้งระเบิดไป 55 กิโลเมตรราบเป็นหน้ากลอง ประกายวาบมองเห็นได้ไกลถึงประเทศนอร์เวย์กันเลยทีเดียว แม้จุดชนวนระเบิดเหนือพื้นดินถึง 4 กิโลเมตร ก็ยังก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเท่ากับแผ่นดินไหวระดับ 5 ค่ะ
จากภาพประวัติศาสตร์พามาดูภาพเหตุการณ์ปัจจุบันกันบ้างนะคะ เมื่อสหรัฐอเมริกาเขาใช้เครื่องบินมาบินสอดแนมแถวเขตหวงห้ามของจีน จีนเขาก็เลยโต้กลับเลยล่ะค่ะ ด้วยการยิงจรวดพิฆาตลงทะเลจีนใต้ซะเลยนะคะ เรื่องนี้ทางสำนักข่าว South China Morning Post ค่ะอ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าวใกล้ชิดกับกองทัพจีน ว่าจีนมีการยิงมิสไซล์2ลูกลงสู่ทะเลจีนใต้ เมื่อช่วงเช้าวันพุธของวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อจะตอบโต้การยั่วยุของสหรัฐในทะเลจีนใต้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้สำนักข่าวซินหัวรายงานโดยอ้างโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีน ระบุว่าเครื่องบินสอดแนม U2 ของกองทัพสหรัฐบินเข้าสู่เขตห่วงห้ามทางบินทางเหนือของจีนคือว่าเป็นการละเมิดเกณฑ์ด้านความปลอดภัยระหว่างทั้งสองชาติ รายงานระบุนะคะว่ามิสไซล์ลูกหนึ่งคือ DF-26B หรือว่าตงเฟิงถูกยิงออกจากมณฑลชิงไห่ในขณะที่อีกลูกคือ DF-21D ยิงออกจากมณฑลเจ้อเจียงลงสู่น่านน้ำบริเวณเกาะไหหลำและหมู่เกาะพาราเซลค่ะซึ่งมิสไซล์ DF-26 ถือว่าเป็นจรวดประเภทเดียวที่ถูกห้ามใช้ภายใต้สนธิสัญญากำลังนิวเคลียร์พิสัยกลางมีพิสัยทำกลาง 4,000 กิโลเมตร สามารถใช้ได้ทั้งในการโจมตีต่อเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเลด้วย นิวเคลียร์หรือว่าการโจมตีรูปแบบปกติค่ะสำหรับ DF-21D นะคะเป็นขีปนาวุธยิงขึ้นจากพื้นดินมีพิสัยการยิงไกลกว่าระยะทาง 1,800 กิโลเมตร ซึ่งความขุ่นเคืองของปักกิ่งก็มีขึ้นในขณะที่มีความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเสื่อมทรามลงจนสู่ระดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์ โดยทั้งสองฝ่ายก็เปิดศึกเผชิญหน้ากันทั้งเรื่องของการค้าการทหารและประเด็นทางการเมือง ในด้านการทหารกองทัพเรือสหรัฐก็ออกปฏิบัติการใกล้กับไต้หวันและในทะเลจีนใต้เป็นประจำ และในการแสดงจุดยืนท้าทายคำกล่าวอ้างเรื่องของกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่เกือบทั้งหมดในทะเลจีนใต้ของปักกิ่งค่ะ
ไปดูการแถลงของกองทัพอิสราเอลนะคะที่ได้ใช้เครื่องบินรบปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นหลายแห่งของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ค่ะซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธชีอะในเลบานอนเมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ทหารอิสราเอลถูกยิงโจมตีจากเลบานอนแต่ว่าไม่มีทหารได้รับบาดเจ็บค่ะโดยกองทัพอิสราเอลระบุในแถลงการฉบับหนึ่งอ้างกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ว่าในการตอบโต้เมื่อคืน IDF ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินโจมตีฐานสังเกตการณ์ของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในพื้นที่พรมแดนแต่ยังไม่มีถ้อยแถลงจากกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ค่ะสำหรับความตึงเครียดบริเวณพรมแดนก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเดือนที่แล้วอิสราเอลบอกว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์พยายามจะแทรกซึมแต่ฮิสบอลเลาะห์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็ปฏิเสธนอกจากนั้นนะคะเครื่องบินรบอิสราเอลยังโจมตีเป้าหมายกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาด้วยในการตอบโต้ที่ชาวปาเลสไตน์ไปปล่อยลูกโป่งก่อกวนสร้างความไม่สงบในอิสราเอลและไม่ได้มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ เป็นการโจมตีเป้าหมายโครงสร้างใต้ดินของกลุ่มฮามาสกลุ่มหัวรุนแรงที่บริเวณกาซาค่ะซึ่งกลุ่มฮามาสเองก็พยายามจะกดดันอิสราเอลให้ผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มบริเวณฉนวนกาซาและอนุญาตให้มีการลงทุนเพิ่มด้วยการปล่อยให้ชาวปาเลสไตน์ปล่อยลูกโป่งบรรจุสิ่งของก่อกวนความไม่สงบซึ่งทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามในพื้นที่การเกษตรของชาวอิสราเอลในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศในช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้ค่ะ
สลับไปที่หาดมอริเชียสกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเกิดเหตุสลดค่ะ เพราะว่าไปเจอโลมาเนี่ยตายเกลื่อนถึง 17 ตัวด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้หมดเวลาสำหรับนิวข่าวค่ำแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากแอโร่ด้วยค่ะ